ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2569 ที่บริเวณลานสตรีทอาร์ตทางเข้าเกาะยวนชวนรักจังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดงานมหกรรมอาหารครั้งยิ่งใหญ่ เทศกาลอาหารจีนไหหลำ และศิลปะการแสดงจีนปากน้ำโพ สืบรสเก่าเล่ารสใหม่ โดยทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ร่วมกับสมาคมไหหนำประเทศไทย และสมาคมการค้าไทยไหหนำ ขอเชิญชวนเที่ยวงานมหกรรมอาหารครั้งยิ่งใหญ่ของจังหวัดนครสวรรค์ เทศกาลอาหารจีนไหหลำ และศิลปะการแสดงจีนปากน้ำโพ สืบรสเก่าเล่ารสใหม่ โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6-8 กุมภาพันธ์ 2569 ณ บริเวณลานสตรีทอาร์ตทางเข้าเกาะยวนชวนรัก อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งในงานได้รวบรวมอาหารจีนไหหลำจากทั่วประเทศไว้ที่นี่ เป็นการสืบสานรสชาติอาหารดั้งเดิมที่หาทานได้ยากหลากหลายชนิด รวมถึงอาหารที่ถูกพัฒนาเป็นนวัตกรรมอาหารจีนที่ประยุกต์สิ่งเก่าเข้ากับสิ่งใหม่ ได้ถูกจัดแสดงในงานนี้เช่นกัน ตลอดจนภายในงานยังมีศิลปะการแสดงวิถีวัฒนธรรมจีนไหหลำที่หลากหลาย ซึ่งหาชมได้ยาก อีกทั้งเทศกาลยังจะได้พบกับศิลปินในดวงใจ และจัดให้มีการประกวดการทำข้าวมันไก่ โดยใช้สายพันธุ์ข้าวพื้นเมืองของนครสวรรค์มาเป็นวัตถุดิบ ซึ่งอาจได้รสชาติใหม่ของข้าวมันไก่ที่เกิดขึ้นในงานนี้